สวัสดีครับ มื้อนี้คนนอนนา พามาเบิ่ง แปลงฟักทอง ท่านข้าวตอกครับ เพิ่งผสมดอกเสร็จครับ กำลังติดลูก แปลงฟักทอง เดือนเมษาครับ สู้กับอากาศร้อน กำลังเป็นหมากเป็นผลครับ กำลังติดหมากติดลูกครับ แปลงทดลองครับ กับฟักทองลายข้าวตอก ในเดือนเมษา ครับติดลูกแล้วครับ ก็ให้น้ำตลอดครับให้น้ำให้เปียกเลยเปียกชุ่มเลย พออากาศร้อนแห้ง ครับ เขียวดีครับ สู้กับอากาศร้อน มีบางหมองจะเป็นไวรัสนะครับนี่ ใบ ใบงิกใบด่างครับ เครือใดที่เป็นไวรัสนี่ จะบ่ติดลูกครับ เป็น ให้น้ำตลอดครับ ให้น้ำหยดระบบน้ำหยดครับ ก็ถือว่าติดลูกดีครับ กับอากาศหนาร้อนของเราเดือนเมษา ที่สำคัญคือขาดน้ำบ่ได้ครับ น้ำต้องหยดตลอดครับ ครับติดลูก ต่อไปก็เป็นการเร่งปุ๋ยแล้วครับบัดนี้ อัดปุ๋ยอัดน้ำ ติดลูกดีอยู่ครับ วันท่องกับบ่ใครมีบ่มีเลยล่ะ นี่ครับกำลังเหลื่อม ติดทุกลูกครับ ติดง่ายอยู่ครับ นี่จะเป็นหนาร้อน นะครับ ถือว่า เป็นที่น่าพอใจครับสำหรับนาห่อนของเรา สวนฟักทองของเรา ก็ดูแลบ่ยากครับใหญ่ขาดน้ำอย่างเดียว นะครับติดทุกลูกเลยที่ผสม นะครับ บางเครือก็ติดสองครับผสมสอง ผสมสองลูกติดสองลูก นี่ครับปลูกบ่หลายครับ ปลูกร้อยสี่สิบต้นครับทดลอง นี่เดือนเมษาของเรา ครับ ขึ้นทึบเลย เพื่อติดกัน มองที่เกิดช่องว่างน้องเป็นหยังนะครับง่วนน้อย ง่วนน้อยมาลักกิน กระชากเครือไปเลยสอง สองต้น แต่ว่าเป็นหยังครับ เขียวงาม ใส่ปุ๋ยสองเทือครับสูตรสิบห้าใส่ปุ๋ยสองเทือ ก็ได้ปลูกมานะครับ ยอดก็จะชนกันละ คลิปนี้ก็มีหยังหลายครับ สุดท้ายขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ